สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง CZ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับชุดใหม่นะครับ ชุด BOOYAH Day นะครับผมก็จะมาดูว่าต้องใช้กันทั้งหมดกี่เพชรนะครับสำหรับชุดในตำนานชุดนี้นะครับผม
ดีเจเช รีมิก
เราก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TikTok และช่อง YouTube แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
ดีเจเชรีมิก
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมสำหรับชุดใหม่ในตำนานชุด BOOYAH Day ชุดนี้นะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผมนะครับถ้าว่าเกลือไหมนะชุดนี้ก็ถือว่าไม่เกลือนะครับผม ก็หมดไปทั้งหมดสำหรับชุดนี้นะครับก็ 2,400 เพชรเนาะ ก็ได้ท่าเต้นเฟี้ยวๆแบบนี้มาเอามาขิงกันก่อนเขาเลยนะครับผม 2,400 นี่ถือว่าไม่เกลือเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม แล้วอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube โดยการกดที่โปรไฟล์ตรงนี้ แล้วเรากดที่สัญลักษณ์ของ YouTube ตรงนี้นะครับ เพื่อไปยังหน้า YouTube กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันไว้ด้วยนะครับผม